สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ
คำทำนายปี 2568 ปีแห่งการหลอกลวงใหญ่ หลวงพ่อวรา เจ้าคุณวรา เจ้าอาวาสแห่งวัดโพธิ์ทอง คุยผ่านรายการไทยรัฐทอล์กเตือนปี 2568 ต้องระวังคอลเซ็นเตอร์ระบาดมากขึ้น ระวังจะมีหลักสูตรใหม่ กลยุทธ์เรียกเก็บเงินใหม่ พาคนไปจนมีการลงทุนเกี่ยวกับต่างประเทศ ปี 2568 ภัยรอบนอกมากกว่าเมืองไทย อิสราเอลกับฮามาส ปาเลสไตน์รบกัน อย่าพาคนไปตาย ประเทศเรานั้นเงินมีแต่ไม่รู้จักใช้ให้เกิดประโยชน์ ต้องพึ่งพาซึ่งกันและกัน กิเลสมีกันทุกคน โลภมากเจ็บมาก ถ้าไม่โลภก็ไม่เจ็บ ประเทศไทยขาดตัวสร้างสรรค์และพัฒนา เอาคนไม่เก่งมาบริหารประเทศ การสวดมนต์ไหว้พระ ศีลห้า สิ่งชั่วร้าย จะเกิดกับตัวเอง คอลเซ็นเตอร์ติดตามไปทุกภพชาติ เปรตมาเกิด ในเรื่องของปี 2568 เตือนน้ำยังมาเยอะระวังภัยธรรมชาติ ภัยธรรมชาติน้ำยังมาเยอะปีมะเสง ธาตุทองอุทกภัยยังไม่หมด น้ำเยอะเชียงรายเยอะ อย่าสร้างทางขวางน้ำ สะพานอย่าอยู่ในความประมาท ถนนที่ทรุดยังมีอีกเยอะ ปี 2568 พญานาคให้น้ำ แต่พญานาคตาบอด2ตัว ให้เป็นเครื่องเตือนใจไม่ควรประมาทเป็นทั่วโลก ปี 2568 น้องๆสึนามิ ห่วงคนใต้ เรารู้เราควรป้องกันก่อน ยาเสพติดโรคเกี่ยวกับยุงลาย ไข้หวัดชนิดหนึ่ง แต่เป็นไวหายไว อีกอย่างโรคไข้เลือดออก กินปิ้งย่าง ระวังมะเร็ง ชีวิตเรานั้นมีค่านะ ยาปลอมอาหารเสริมผิดกฎหมาย รัฐบาลควรจะคุ้มครอง ตรวจสอบปราบปราม ป้องกัน ระบบทางเดินหายใจ ฝุ่น ควัน ภูมิแพ้จะเกิดขึ้นเยอะ คำทำนายปี 2568 โหรโสรัจจะนวลอยู่ ทำนายว่า ปี 2568 จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ต้องจับตาจากอิทธิพลจากดวงดาวสำคัญ เคลื่อนย้ายครั้งใหญ่ คือดาวเสาร์กับดาวพฤหัสบดี และราหู ซึ่งดาวพฤหัสบดีเป็นดาวดี แต่บังเอิญย้ายจากกลางราศีเมษไปซ้ายมือ เข้าราศีถัดไปจากเดิมที่ต้องถอย แต่กลับกลายเป็นการย้ายแบบเดินหน้า ทำอะไรหลายๆอย่างเปลี่ยนแปลงเช่น เรื่องธุรกิจมีการเคลื่อนไหว มีอะไรแปลกๆ และที่สำคัญคือ มีอะไรเกี่ยวกับเด็กๆ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องของความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ ความเป็นอยู่ของสังคมเกี่ยวข้องกับการเมืองด้วย เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง การเคลื่อนไหวทางการเมืองใหญ่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม ต้องระวังอาจจะมีเหตุรุนแรง เนื่องจากการเคลื่อนย้ายของดวงดาวนี้ ในปี 2568 ไม่เหมือนที่ผ่านมา ลักษณะที่เกิดขึ้นและรวดเร็วมาก มีการแบ่งกลุ่มใหม่ขึ้นมา กลุ่มเก่าหายไป เป็นเรื่องใหญ่ระดับประเทศ อาจจะขยายไปต่างประเทศได้ทั้งนี้ คนในแวดวงการเมืองออกอาการน่าเป็นห่วง เหมือนคนไม่ค่อยแข็งแรง เดินกระเพกกระเพกแต่ค่อยๆเดิน คนเลยไม่ค่อยเห็น หรือเซไปเซมาระยะหนึ่ง และจะไปทะเลาะกันต้นปี แบบน่าเป็นห่วงอาจจะใช้กำลังคนที่มีอยู่มาสู้กัน ส่วนสถานการณ์ความมั่นคงระหว่างประเทศต้องจับตา ต้องสร้างรากฐานความแข็งแกร่งจากภายในประเทศและค่อยๆฟื้นตัว อย่างไรก็ดี ปี 2568 มีเกณฑ์ที่เกิดโรคระบาดใหญ่ขึ้นมาอีกครั้ง ต่อเนื่องจากปลายปี 2567 เป็นโรคเก่าติดต่อจากสัตว์ ดูเหมือนเป็นโรคธรรมดา เหมือนจะไม่ค่อยน่ากลัว แต่ที่จริงนั้นมีการพัฒนาจนอันตราย ติดต่อกันมาก เรื่องนี้ต้องระวังเพราะหนักต้องไม่ประมาท หมอบีเผยคำทำนายปี 2568 เจอภัยธรรมชาติ วงการบันเทิงแย่ ก๊อฟเบญจพลได้เผยแพร่คลิปรายการคุยเล่นเน้นจริง EP 5 ผ่านทางช่องก๊อฟเบญจพลทีวี โดยได้สัมภาษณ์หมอบี เสกสรร ทรัพย์สืบสกุล หรือหมอบีทูตสื่อวิญญาณ ถึงสถานการณ์บ้านเมืองปี 68 ตอนหนึ่งว่า ก๊อฟถามว่า ปีนี้ทั่วโลกน่ะหนักหนาสาหัสเหลือเกิน มาจากอะไรหมอบีระบุว่า มีเหตุปัจจัยทั้งภายในและภายนอก ปัจจัยภายนอกแย่อยู่แล้ว ปัจจัยภายในน่ะก็แย่ด้วย แล้วไม่ได้แย่แค่ปีนี้ จะแย่ต่อเนื่อง แล้วอุทกภัยน้ำท่วมก็เป็นแบบนี้พังพินาศทุกปี ถ้าเรานั้นไม่ทำอะไร มันเป็นไปด้วยธรรมชาติ เราจะฝืนไม่ได้ ส่วนวงการบันเทิงมีอะไรน่าเป็นห่วง หมอบีระบุยังไม่ชิบหายพอเหรอครับ หมอบีระบุเพิ่มเติมอีกว่า ค่าจ้างทุกวันนี้ น้องตัวเลือกก็เพียบ สื่อต่างๆ ช่องต่างๆ พังหมด เพราะทุกคนนั้นมีสื่อเป็นของตัวเอง และจะเอาเงินมาจากไหน ซบลงทุกอย่าง วงการบันเทิงก็แย่อยู่แล้ว และแย่ลงไปเรื่อยๆ ส่วนจะแย่ไปถึงไหนหมอบีระบุว่า ลักษณะพิเศษของคนไทยคือ ยึดตัวบุคคล เราจึงใช้คำว่า อินฟลูเอนเซอร์ ผู้มีอิทธิพลในวงการ ทั้งนี้เราจะเห็นว่ามีมืออาชีพใหม่ๆ มีอะไรใหม่ๆ ที่สมัยเรานั้นไม่มีดังนั้น เมื่อเปลี่ยนไปแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือ พังแน่นอน คนที่อยู่ได้ต้องทำตัวเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ที่นำพาผู้คน ในทางที่ดีเท่านั้นเน้นเฮฮาไปได้แต่สุดท้ายแป๊กคนที่พูดไม่ดีด่าด่าดังแป๊บเดียวถ้าเป็นคนที่นำพาสังคมไปทางที่ดีจะอยู่ได้การเปลี่ยนแปลงเร็วมากและอนาคตทีวีไทยนั้นอยู่ยาก ยังหลงเหลืออยู่แน่นอนในรูปแบบจำเป็นต้องมีอาจจะกลับไปอยู่ 6-7 ช่องเหมือนเมื่อก่อนส่วนปี 2568 เมืองไทยมีอะไรน่าตกใจบ้างหมอบีระบุว่า มองว่าเหตุปัจจัยภายนอกเป็นเรื่องปกติต้องเกิดเลี่ยงไม่ได้เช่น พวกอุทกภัยต้องเกิด พายุต้องเกิดอีก 2-3 ปี ปีนี้น่ะหนักแล้วปีหน้าหนักอีกสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนไทยต่อไปคือคนไทยจะด้อยปัญญาลงไปเรื่อยๆมองวิกฤตต่างๆเช่นไม่มีกินชีวิตทุกข์ยอมรับชะตากรรมเป็นเรื่องปกติธรรมดา หมอลักษณ์ฟันธงดวงเมืองปี 2568 ภาวะน้ำท่วมใหญ่อุบัติเหตุนกเหล็กจุดช็อกการเมืองดวงเมืองปี 2568 เป็นปีที่ดาวนั้นแปรปรวนตั้งแต่ปลายปี 2567 ไปจนถึงกลางปี 68 กันยายน 67 ดาวหลายดวงนั้นเริ่มแปรปรวนและจะแปรปรวนไปทั่วโลกทั้งภัยธรรมชาติอากาศอุณหภูมิหรือการเปลี่ยนแปลงแปรปรวนของจิตใจคนความแปรปรวนนั้นมีผลต่อคนปลายปี 67 แปรปรวนปั่นป่วนไม่แน่ใจเหี่ยวเฉาอยู่ครึ่งปี เศรษฐกิจติดขัดการเงินเปลี่ยนแปลงทั่วโลกมีตัวหนึ่งที่ขับเคลื่อนคือดาวพฤหัสบดีดวงโลกดวงเมืองอยู่ราศีเมษมฤตยูอยู่ในเรือนการเงินการคลังของโลกตั้งแต่ 8 มีนาคม 66 ยาวไป 7 ปีแปลว่า จากปี 2566 ถึงปี 2572 จะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเงินการคลังทั่วโลกจะยกเครื่องใหม่ อาจจะมีระบบ AI เข้ามามีผลการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้เป็นแบบเดิมจากนี้ไปจนถึงปี 72 ทั้งในแต่ละประเทศและร่วมหรือพวกอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศคริปโตยังไม่ถูกต้องรัฐบาลกลางจะยอมรับต่อเมื่อ control มันได้ระบบมันกลางๆลอยๆอยู่แล้วเชื่อมโยงกันสงครามโลกสงครามเชื้อชาติอเมริการัสเซียมีแต่คนบ้าๆประธานาธิบดีอเมริกาเป็นคนบ้าชาตินิยมยุครากเหง้ายุคเก่าเขานั้นจะเกิดสงครามในความบ้ากลุ่มประโยชน์กลุ่มการเมืองเอื้อต่อกันปี 2568 ถ้าก่อนพฤษภาคมมันไม่เกิดอะไรก็สบายใจได้แต่ระวังจะมีใครไปกดอะไรตุ้มตามก็อันตรายจะมีสิ่งที่น่ากลัว2อย่างจากรอยต่อปลายปี 67 ถึงต้นปี 68 สงครามและโรคระบาดที่จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งโรคจากเชื้อไวรัสคนไทยเตรียมออกกำลังกายดูแลสุขภาพให้ดี 68 โรคระบาดใหญ่ จากความแปรปรวนของดาว มันมีจุดที่น่าห่วงตั้งแต่ปลายปี 2567 ถึงมิถุนายน 68 ดาวหลายดวงนั้น ราหูวินาศกับดวงเมือง พฤหัสบดีก็ยังไม่มีกำลังเท่าไหร่ ก็ยังน่าห่วงจะต้องมีมาตรการมาเกี่ยวข้อง ดูแลบริหารจัดการ มีโควิดเกิดขึ้นมาแล้ว น่าจะมีความระวังมากขึ้น